สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันอังคารที่ 10 กุมภาพันธ์นะคะสำหรับราคาทองคำในช่วงนี้เราก็ยังมองว่าอยู่ในช่วงของการ rebound วันนี้เปิดตลาดที่ 1,239 เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,238 ถึง 1,245 นะคะ ค่าเงินดอลลาร์ก็ทรงตัวที่ 94.52 ราคาทองคำก็ rebound ขึ้นมาได้นะคะ โดยได้รับแรงหนุนจากการร่วงลงของตลาดหุ้น แล้วก็ความวิตกในปัญหาของกรีซนะคะที่มีมากขึ้น ส่วนรัฐมนตรีคลังของอังกฤษนะคะ ก็ชี้ว่าอันตรายจากปัญหาของกรีซเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะคะ หลังจากที่นายกรัฐมนตรีของกรีซเนี่ยปฏิเสธในเรื่องการต่ออายุเงินช่วยเหลือจากต่างประเทศนะคะ แล้วก็จะมีการ เลิกมาตรการรัดเข็มขัดบางมาตรการด้วยนะคะ ส่วนเกาหลีใต้ก็ระบุว่าจะใช้นโยบายการเงินผ่อนคลายต่อไปในปีนี้ ตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศในคืนนี้นะคะ ช่วง 4 ทุ่มมีจำนวนตำแหน่งงานที่เปิดรับสมัคร เดือนมกราคมนะคะ ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนกุมภาพันธ์โดย IBD แล้วก็ยอดสต็อกสินค้าภาคค้าส่งเดือนมกราคม ส่วนภาพทางเทคนิคของราคาทองคำในราย 4 ชั่วโมงนะคะ ก็จะเห็นว่า RSI มีการปรับตัวสูงขึ้นจากเขต Oversold นะคะ ก็มองว่าการ rebound ยังมีโอกาสที่จะไปต่อได้นะคะ MACD Histogram เริ่ม จะเป็นบวกนะคะ ใกล้ที่จะเป็นบวกแล้ว แล้วก็ ตัว MACD ก็จะตัดเส้นกำลังตัดเส้น Signal ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นก็มองว่ายังมีโอกาสที่จะ rebound ต่อได้ แนวรับวันนี้ 1,228 แล้วก็ 1,222 นะคะ แนวต้าน 1,250 แล้วก็ 1,255 ก็ให้ trading long สั้นๆนะคะ ในช่วงของการ rebound สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ